สวัสดีครับอยู่กับเกมโปเกมอนโก้นะครับทุกคน อยู่กับเกมโปเกมอนนะครับ อันนี้แถวบ้านเราก็จะมีโปเกมอนนะโปเกมอนโหดๆมันก็มีอยู่นะเช่น อันนี้เลยผมชอบมากตะกแตนน้อย อัพล่างได้แต่ผมไม่มี โปเกมอนมือถือนะทุกคน แบบแนวตั้ง มีเกือบทุกตัว มีหก มีอ้วน ลาปาสเอ้ยเดี๋ยว อัพเลือดให้น้องลาปาสก่อน โอเคก็มีแบบนี้แหละทุกคนใครสนใจอยากเล่นกับผม ก็โหลดมาเล่นได้นะ ทุกคนอาจจะคิดว่า เอ้ยมันเล่นไม่ได้หรอกเดี๋ยวนี้ออกก่อน นี่ ทิ้งชื่อไว้ตรงนี้นะทุกคน นี่ชื่อนี้ส่วนคู่หูกดตรงนี้ กดตรงคู่หูนะทุกคน แล้วเราก็กดเล่นด้วย มันก็จะส่องมานี่ หรืออยากเปลี่ยนตัวก็ได้นะทุกคนแต่ผมไม่อยากเปลี่ยนตัวก็ แป๊บนึงกดผิด เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเถอะ แบบนี้แหละทุกคน นี่เขามีเพื่อน ออนไลน์ แอดเป็นเพื่อน นี่ทุกคน มีพวกแก๊งล็อกเก็ตด้วยนะ สู้ได้ทุกคนต่อสู้ได้ ใครสนใจอย่าโหลดมาเล่น อย่าลืมโหลดมาเล่นกับผมด้วยนะโปเกมอนน่ารักมากไม่ใช่ตรงนี้ดิ ตัวนี้น่ารักมากเลยทุกคน โปเกมอนน่ารักไหม นี่ เอ้ยเดี๋ยวตัวนี้ผมมียัง น่าจะยังไม่มีนะทุกคน ไม่ใช่ตัวนี้ทุกคนไม่ใช่ ตัวนั้นอะ โอเค กดตรงผลไม้ทุกคนมันก็จะมีให้เลือกผลไม้แล้วก็กดตรงลูกบอลจะมีลูกบอลนะ ผมจะเอาเป็นอันนี้แล้วกัน มันก็จะรักเราเราก็ใช้ลูกบอลอะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนจะเอาเลย เยี่ยมไปเลย โอเคทุกคนแล้วก็รอ โอ้ได้แล้ว อ๋อมีแล้ว เราต้องใช้กี่อันโอ้ยอย่าบังสิ quest ขึ้นเต็มไปหมดเลยทุกคน จะโปเกมอนให้ไหลโอ้โหหนึ่ง เดี๋ยวเก็บไว้ก็ได้ โอเคอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับจบแล้วครับ อ๋อถ้าเราอยากรู้ว่ากดว่า ตอนมืดหรือตอนเช้าว่ามีโปเกมอนอะไรเราก็กดตรงอันนั้นเลยครับก้อนเมฆที่อยู่ด้านบนนะครับ กดเข้าไป นี่แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นรูปว่ามี ธาตุอะไรมั่งมีธาตุต่อสู้ธาตุพิษ นี่ครับ อันนี้น่าจะธาตุ อันนี้ธาตุสู้อยู่แล้วครับ อันนี้ธาตุพิษแน่นอนโอเคครับจบแล้วครับ สวัสดีครับ